สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะครับ เนื้อหาในการค้นคว้าข้อมูลนั้นครูก็ได้เอาไปไว้ในอัลบั้มหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนไปศึกษาค้นคว้ากันได้เลยครับ และสำหรับคลิปที่ 6 นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้า ในหนังสือหน้าที่ 27-30 นะครับ ในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ในเรื่องย่อยก็คือตำแหน่งที่ตั้ง เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองการปกครองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกกันนะครับ ครูก็จะมีความรู้เล็กน้อยมาฝากนักเรียนกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ตำแหน่งที่ตั้งประเทศลาวมีพรมแดนทางด้านทิศเหนือติดกับประเทศจีนนะครับ และเมียนมา ทางด้านทิศตะวันออกก็จะติดกับประเทศเวียดนามครับ ส่วนทางด้านทิศใต้ก็จะติดกับประเทศกัมพูชา ด้านทิศตะวันตกก็จะติดกับประเทศไทยของเราเองครับ มีเนื้อที่โดยประมาณ 236,800 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งประเทศลาวเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ แต่มีภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสูง สลับภูเขาสลับซับซ้อน มีแม่น้ำสายสำคัญสำคัญได้แก่ แม่น้ำโขง และแม่น้ำอูนั่นเองครับ ทางด้านเศรษฐกิจครับ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศลาวก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งพืชเศรษฐกิจที่สำคัญก็ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ยาสูบและไม้ครับ อุตสาหกรรมที่สำคัญก็ได้แก่ อุตสาหกรรมทางด้านพลังงานไฟฟ้า โทรคมนาคม และเหมืองแร่ครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้สั่งซื้อพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดจากประเทศลาวเลยนะครับ ทางด้านสังคม ประเทศลาวเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับ แต่กลุ่มชาติพันธุ์ลาวก็จะเป็นประชากรส่วนใหญ่นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกไทยขาว ไทยดำ และกลุ่มที่อาศัยอยู่ในบริเวณภูเขานะครับ เช่น ม้ง เย้า ข่าครับ ประชากรของลาวก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่มีบางส่วนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ ซึ่งมีภาษาประจำชาติก็คือภาษาลาวนั่นเองครับ ทางด้านการเมืองการปกครองนะครับ ลาวได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองจากฝรั่งเศส เมื่อปีพ.ศ. 2497 ปัจจุบันลาวมีระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ ที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ครับ ชื่อพรรคว่าประชาชนปฏิวัติลาว มีประธานประเทศเป็นประมุขของประเทศนะครับ บริหารงานอยู่ที่กรุงเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเมืองหลวงนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยในเรื่องของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ และต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศลาว มีพรมแดนแต่ละทิศติดกับประเทศใดบ้างครับ ข้อ 2 ลักษณะเศรษฐกิจของประเทศลาวเป็นอย่างไรครับ ข้อ 3 ลักษณะสังคมของประเทศลาวเป็นอย่างไรครับ ข้อ 4 ลักษณะการเมืองการปกครองของประเทศลาวเป็นอย่างไรครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง 4 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน และเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด -19 ทุกคน สวัสดีครับ